มีความชัดเจน
เรื่อง
ว่าเรื่องของคณะกรรมการตรวจสอบ นโยบายของพรรคการเมืองที่ ที่
เวลาที่พรรคการเมืองต่างๆเขาต้องเสนอ
ที่ที่จะต้องใช้เงินเนี่ยนะตามมาตรา
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด ของของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ยก็ตกลงอย่างนี้ ทางเลขาธิการกกต.บอกว่า แปด แปดหน่วยงานเนี่ยส่งตัวแทนมาครบละ
ค่ะ
มีทั้งภาครัฐและเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจสังคมงบประมาณอะไรต่ออะไร จะมีการประชุมในวันที่ สิบสาม มกราคม
อืม
แล้วตอนนี้พรรคต่างๆก็เริ่มส่ง ข้อมูลตรงนี้มาให้ส่วนกรรมวิธีจะทำยังไงก็ จะให้ได้รู้ว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยที่ทำมาเนี่ย หนึ่งถูกต้องตามกฎหมายไหมครบถ้วนสามข้อไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของข้อสังเกตของคณะกรรมการ
ค่ะ
ตรวจสอบ
ค่ะ
จะทำให้เร็วที่สุดเพราะเป็นข้อมูลประกอบที่ประชาชนจะใช้ในการ ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งทั้งเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่หนึ่งกุมภาแล้วก็เลือกตั้งวันจริงวันที่แปดกุมภา
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใคร ที่เขาติดต่อแล้วทั้งหน่วยงานทั้งคนยังไม่เห็น แต่กรรมวิธีก็คือว่า ฝ่ายธุรการของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะเอาข้อมูลทั้งหมดของพรรคการเมืองมาแล้วคงทำซัมมารีแล้วก็ให้คณะกรรมการตรวจสอบพวกนี้ช่วยดู
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำข้อ ข้อสังเกต แนบไปแล้วก็อันนี้ก็จะเผยแพร่ให้กับประชาชนทราบ
อ๋อ